สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาครับทุกคนบอสเห็นเหล่า Beauty Blogger นะเขาทำ Favorite นั่น Favorite นี่ Favorite Skincare อย่างเงี้ยบอสก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราก็ควรจะมี Favorite ของเราบ้างสิเนาะ มันก็เลยทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ My Favorite Scent Candle of 2020 จาก Visutanant คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ใช้เวลาทำสั้นที่สุดแล้วครับทุกคน เนื่องจากบอสอะคิดออกเมื่อวานเว้ยวันที่ 30 ธันวาเนาะ ซึ่งวันนี้ณเวลาตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย3โมงครับทุกคนของวันที่ 31 นะครับ ซึ่งคลิปเนี่ยจะขึ้นคืนนี้ครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกนะครับ โอเคสำหรับ favorite ของบอสนะครับแต่ละหมวดเนี่ยจะมีเพียง 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบอสเลือกจากสิ่งที่บอสชอบที่สุดจริงๆ แล้วกันเนาะ ได้แก่หมวดที่1นะครับเทียนหอมกลิ่นแนว woody ที่โดนใจที่สุดแห่งปี 2 เทียนหอมกลิ่นแนว floral ที่โดนใจที่สุดแห่งปีนะครับ เนื่องจากบอสชอบกลิ่นแนว woody กับ floral เนาะ จะได้ไม่งงนะว่ามีแค่ 2 โทนกลิ่นนะครับ หมวดที่3นะครับทุกคน เทียนหอมที่มีความคิดสร้างสรรค์คอนเซปต์โดนใจที่สุดแห่งปี แบรนด์เทียนหอมต่างประเทศที่โดนใจที่สุดแห่งปีนะครับ และหมวดสุดท้ายครับทุกคน Scent Candle of the Year นะครับ เทียนหอมที่หยุดจุดไม่ได้ คิดอะไรไม่ออกก็ต้องหยิบมาจุดทุกทีนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่จะพูดต่อไปนี้นะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของบอสเนาะ เรื่องของกลิ่นมันเป็นปัจเจกมากๆครับทุกคน สิ่งที่บอสบอกว่าชอบ คุณอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นเอาไว้เป็นแค่ไอเดียหรือว่าเป็น choice ทางเลือกแล้วกันเนาะ เผื่อว่าเราชอบแนวกลิ่นเดียวกันนะครับ มาเริ่มกันที่หมวดแรกเลยดีกว่าครับทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วบอสจะได้มีเวลาตัดต่อนะครับ หมวดแรกนะครับทุกคน เทียนหอมกลิ่นแนว woody ที่โดนใจที่สุดแห่งปี 2020 ได้แก่ Mahogany Teakwood จาก Bath and Body Works ครับทุกคน เย้ ใส่เอฟเฟกต์เองด้วย ต้องพูดเลยว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในไม่ถึง 10 กลิ่นที่บอสชอบจากแบรนด์ Bath and Body Works เนาะเพราะแบรนด์เนี้ยกลิ่นส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมันจะมีความหวานฉุนแบบแรงมากๆ แล้วก็แทบจะไม่มีกลิ่นแนว woody แบบ pure ๆเลย ซึ่งกลิ่นนี้ครับทุกคนถ้าคุณเป็นคนชื่นชอบกลิ่นแนวไม้ไม้ masculine แมนๆนะครับบอสแนะนำนะครับ Mahogany Teakwood นะบอสเอาเป็นกลิ่นสามัญประจำบ้านเลยคือต้องมีติดบ้านตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวกลิ่นที่เราชอบจริงๆมันมีความแมนมีความสุขุมมีความ masculine นะครับสำหรับหมวดแรกกลิ่นแนว Woody of the Year ของบอสนะครับ Mahogany Teakwood จากแบรนด์ Bath and Body Works ครับทุกคน <laughs> สนุกอะ หมวดที่ 2 ครับทุกคนเทียนหอมกลิ่นแนว floral ที่โดนใจที่สุดแห่งปี 2020 ได้แก่ Tuberose จาก Mr. Butler ครับทุกคน กลิ่นนี้คือมามืดจริงๆครับทุกคน ถ้าไม่มีอันนี้เข้ามา Gardenia ของ Diptyque ชนะไปแล้วนะครับ คือทุกคนน่าจะพอรู้นะครับ ถ้าติดตามบอสมาหรือว่าดูคลิปบอสมานะครับ บอสเป็นคนชอบกลิ่นของดอกไม้สีขาว ซึ่งภายใต้คำว่าดอกไม้ขาวของบอสเนี่ย มันจะต้องมีความเหมือนจริงกับธรรมชาติมากๆ ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะจุดเด่นของดอกไม้ขาวเนี่ยที่มันแตกต่างจากดอกไม้ที่มีสีอื่นๆเนี่ยคือกลิ่นของมันเนี่ยจะมีความ fresh นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรก็ตามนะ เท่าที่บอสดมมาทั้งหมดเนี่ยดอกไม้ขาวเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วเทียนที่เป็นกลิ่นดอกไม้ขาวเนี่ยจะต้องทำให้บอสรู้สึกถึงเสน่ห์หรือว่า มนต์ขลังบางอย่างนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี้ยคือ Tuberose หรือว่าดอกซ่อนกลิ่นของ Mr. Butler นะครับเขาทำได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นจริง ๆ แล้วเวลาจุดเนี่ยทำให้บอสรู้สึก relax แล้วก็ calm ลงได้นะครับ กลิ่นนี้ก็เลยเอาตำแหน่งนี้ไปเลยครับทุกคน จริงๆ Gardenia ของ Diptyque เนี่ยให้ทุกอย่างแบบที่บอสบอกไปเมื่อกี้เลยเนาะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความสุขุมแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าสำหรับตัวบอสเองนะครับ ดังนั้นเอาตำแหน่งนี้ไปครับ Best of Floral Scent Candle นะครับ <laughs> ไม่รู้ภาษาอังกฤษถูก grammar ไหมแต่ว่ากลิ่นแนว floral ที่ชอบที่สุดในปี 2020 นะครับ Tuberose จาก Mr. Butler นะครับ หมวดต่อมาครับทุกคน หมวดที่ 3 นะครับ เทียนหอมที่มีความสร้างสรรค์คอนเซปต์โดนใจที่สุดแห่งปี 2020 ได้แก่ Bhakhara Fragrances ครับทุกคน อันนี้ต้องให้เขาจริงๆครับทุกคนสำหรับปีนี้เนาะ ตอนแรกครับทุกคนบอสพูดตรงๆเนาะถ้าคุณนิวมาดู คือบอสคุยกับเจ้าของแบรนด์นะครับก็คือคุณนิวเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยบอสก็คุยแล้วบอสรู้สึกว่าเออแบรนด์นี้เขาฟุ้งดีเว้ย เราก็เลยมาลองดูก่อนแล้วกันเนาะว่าเขาจะทำถึงในสิ่งที่เขา represent หรือเปล่านะครับ ซึ่ง finally ครับทุกคนให้จริงๆให้จริงๆ คือบอสชอบตรงที่เขากล้าคิดกล้าแหวกนะครับ มันไม่ใช่แค่การทำกลิ่นแบบ made to order เพราะว่าบอสเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องหอมมากๆนะครับ แล้วบางทีบอสรู้สึกว่าฉันขี้เกียจออกไปตามหา คือขี้เกียจออกไปเลือกว่ากลิ่นที่ชอบอยู่ไหนอะเข้าใจไหมอยากจะแบบบอกใครสักคนว่าเธอ blend กลิ่นนี้ให้ฉันที ซึ่งแบรนด์เนี้ยเขารับทำแบบนั้น และมันไม่ใช่แค่ made to order ในเรื่องของกลิ่นอย่างเดียวครับทุกคนเขามีการผูกโยงกับเรื่องของความเชื่อความมูเตลูต่างๆเนี่ย อันนี้ลองไปสอบถามทางแบรนด์หรือว่าดูคลิปเก่าๆที่บอสทำรีวิวไว้แล้วก็ได้นะครับ มันก็เลยยิ่งทำให้บอสแบบเออเขากล้าคิดซับซ้อน ซึ่งมันเข้าใจยากมากๆนะครับทุกคน คลิปรีวิว Bhakhara บอสอธิบายไว้หมดแล้ว ถ้าใครยังไม่เข้าใจและยังไม่ get เขานะครับ แต่โดยรวมนะครับเรื่องของกลิ่นต่างๆ คุณภาพ การเลือกวัตถุดิบ การเลือกส่วนผสม การทำคอนเซปต์ต่างๆ ที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะครับ ก็เลยทำให้ยกตำแหน่งเทียนหอมที่มีความคิดสร้างสรรค์คอนเซปต์โดนใจแห่งปีให้ไปเลยนะครับสำหรับ Bhakhara Fragrances นะครับ มาต่อกันที่หมวดที่5เอ้ยคลิปนี้สนุกอะจริงๆ หมวดที่ 5 นะครับทุกคนแบรนด์เทียนหอมต่างประเทศที่โดนใจที่สุดในปี 2020 ได้แก่ อโมนครับทุกคน แบรนด์นี้บอสยกให้จริงๆครับ เพราะว่าเขาครบเครื่องมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเซปต์การสร้างแบรนด์คอนเซปต์แต่ละกลิ่น Identity การเลือก Ingredient การเลือกคอนเทนเนอร์การเลือกสี packaging ส่วนผสมต่างๆ กลิ่นรวมถึงความ sustainable ของ Product เขาทั้งแบรนด์นะครับ ก็เลยอ่ะเอาไปเถอะคุณคิดละเอียดขนาดนี้ชอบมากจริงๆนะครับ เป็นแบรนด์ที่ชื่นชมนะครับ เป็นแบรนด์เมืองนอกก็จริง แต่ว่ามีผู้ก่อตั้งร่วมนะครับ เป็นคนไทยนะครับ ซึ่งทำมาได้ดีมากๆครับทุกคนยอมรับจริงๆนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ เทียบเท่ากับแบรนด์เมืองนอกทั่วไป แต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่แพ้แบรนด์ระดับตำนานอย่างที่บอสเคยทำคลิปรีวิวไปเลยนะครับ ก็อโมนะครับทุกคนสำหรับเทียนหอมต่างประเทศที่ชอบที่สุดในปีนี้นะครับ และหมวดสุดท้ายครับทุกคน Scent Candle of the Year ของ Visutanant นะครับ ปี 2020 ได้แก่ กลิ่น Bubbling Brook จาก Waft Blends ครับทุกคน ที่ต้องเป็นกลิ่นนี้เพราะว่าเป็นกลิ่น permanent แรกที่บอสสั่งซื้อมาจากแบรนด์ Waft Blends นะครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยคือซื้อมาลองแต่ว่าซื้อไซส์ใหญ่เลยเป็นจัมโบ้นะครับและหมดไปแล้วเนาะตอนนี้อันนี้คือทางคุณกันนะครับทางแบรนด์เขาส่งมาให้อีกทีนะครับบอสทำรีวิวเรื่องของกลิ่นไปแล้วลองย้อนไปดูได้นะครับตัวกลิ่นเนี่ยมันมีความ complicate มากๆครับทุกคนก่อนอื่นขอชมก่อนนะว่าคุณกันเก่งจริงๆที่สามารถทำกลิ่นที่มีความ powdery ให้ออกมาไม่เวียนหัวได้ มันมีความสดชื่น แอบหวาน แต่ก็ไม่เลี่ยน มันมีความ complicate จริงๆกลิ่นเนี่ยบอสชอบมากแล้วบอสจุดบ่อยมากๆนะครับ ตอนที่บอสซื้อไซส์ใหญ่มาเนี่ยคือจุดแทบทุกวันเลยเวลาทำงานเนาะ เรียกว่าครบรสเลยดีกว่าเอางี้ กลิ่นเนี้ย Bubbling Brook เนี่ยเรียกว่าครบรสเลยแล้วคนชอบเยอะมากๆนะครับ เท่าที่บอสไปส่องๆดูเนาะ คือเวลาทำงานแล้วบอสจุดเนี่ยมันให้ทั้งความกระปรี้กระเปร่าและช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยได้ตำแหน่งนี้ไปครับทุกคน Scent Candle of the Year ของ Visutanant ในปี 2020 นะครับ Bubbling Brook จาก Waft Blends ครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ 6 Favorite Scent Candle of 2020 ของ Visutanant นะครับ อย่างที่บอสบอกนะครับทุกคนว่าอันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเทียนหอมมันไม่มีไม่หอม มันมีแค่ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบเท่านั้น มันไม่ผิดเลยที่คุณจะดมกลิ่นที่บอสบอกว่าหอมมากชอบมากแล้วทำหน้าเหยเกนะครับเพราะคนเราชอบไม่เหมือนกัน สิ่งที่บอสบอกว่าหอมมากๆคุณอาจจะรู้สึกว่าอีหยังวะก็ได้นะครับดังนั้นคลิปนี้ก็เลยทำมาเพื่ออัปเดตแล้วกันนะว่าที่ผ่านมาทั้งปี 2020 เนี่ยบอสชื่นชอบอะไรบ้างนะครับแล้วไว้เผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครที่อาจจะกำลังเพิ่งเข้าวงการ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรน่าสนใจก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปที่บอสทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram บอสด้วยนะครับชื่อเหมือนกันเลย Visutanant VISUTANANT นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy New Year นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน bye.